วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการจับลูกบาสนะครับ ตอนที่ยิงนะครับพอดีมีคอมเมนต์มานะครับจากน้องๆนะครับ ถามเข้ามาว่าพี่ผมจะจับบาสยิงยังไงนะครับ ต้องจับเต็มมือไหมนะครับเขาก็ถามเข้ามา ต้องบอกว่าเวลาเราจับลูกบาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหรือการชูตอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ได้จับเต็มมือนะครับ ไม่ได้จับเต็มมือนะครับ คือจับเต็มมือคือหมายถึงว่าจับอย่างนี้บางทีมันจะไม่อยู่เห็นไหมครับ ไม่อยู่ เราจะต้องใช้นิ้วในการช่วย แล้วเราจะมีช่องว่าง ระหว่างฝ่ามือกับลูกบอลเล็กน้อยนะครับ ถ้ามองฝั่งเนี้ย ดูเห็นไหมครับ จะมีช่องเล็กน้อย คือเราจะไม่ใช่ติดไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าติดไปอย่างนี้ ผมจะบอกว่าจับไม่ค่อยอยู่หรอกครับ คือผมเองก็ยังจับไม่ถนัดนะครับ เราจะจับอย่างนี้นะครับ โอเค ไม่ว่าจะเป็นลูกบาสไหนเราก็จะจับอย่างนี้เวลายิง